ความน่ารักของน้องๆมาให้ดูมาอีกทางหนึ่ง มีคนทุกคนอาจจะไปดูอีกช่องหนึ่งแล้ว แต่ช่องนี้ผมยังไม่มาเนาะ นี่แหละน้องน่ารักมากทุกคน อาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็มานะ มาช้าแต่มานะ น่ารัก ความ spoil กัน กูจะเอาละลิ้นเริ่มพันอยากขายลิ้นจริง ความน่ารักความ spoil กัน ของเขาทั้งสองคนเนาะ ทุกคนน้อง น้องน่ารัก หยอกกันดี หยอกกันเก่ง นั่นแหละ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ดูดีกว่า ดูเขาดีกว่า ไม่พูดดังแต่ทำให้ดู มีคนเขาพูดว่า มีคนเขาพูดมา มีคนเขาพูดแบบนี้ ไม่พูดดังแต่จะทำให้ดู ก็ดูสิจ๊ะ ดูสิ
มาน้อยแต่เสียงกรี๊ด100 เปอร์
โอ้ไม่น้อยนะ มองไปข้างหลังครับ เยอะมากเลยนะน่ะ
อ่า
ไม่ใช่ FC นะ
ใครครับ
ดูเลยคนทำอาหารเด็กเสิร์ฟเยอะเต็มเลย
โอ้โห วันนี้
ครับผม
เป็นเพลงที่ซาวแต่ตามจริงผมไม่คิดว่าจะได้ร้องเพลงนี้เลย โอ้โห อยู่ดีๆ ยัดเข้าไปในสคริปต์เลย
ยัดเลยครับ สาวปุ๊บยัดปั๊บ อยากเล่นเพลงได้ก็เล่น
เออดีดีดี
บางครั้ง
ถึงบางเพลงที่เอายัดใส่ไม่ได้เล่นก็มี
ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ใส่กันครับ
เซอร์ไพรส์ใส่กันครับ บางเพลงเนี่ยวางสคริปต์อย่างยาว แต่ไม่ได้เล่นสักเพลงก็มีนะ
อันดับแรกก็สวัสดีทุกท่านครับ
ครับผม
อ่ะแนะนำชื่อหน่อยไหมมาจากไหนที่ไหนอย่างไร
สวัสดีครับ
เรียนจบจากที่ไหน
สวัสดีครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
สวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้มายังไง
มึงพูดเองไป มาคอนเสิร์ตให้กูบอกถึงเลขที่บ้านด้วยเหรอ สวัสดีครับ ผมชื่อนุกธนดลนะครับ บ้านถนนงานอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น หมายเลขไปรษณีย์40110 นะครับ ก็อยู่ติดกับ อยู่ติดกับ
แม่น้ำ
ถนนใหญ่ไม่ค่อยมากเข้าไปประมาณ 2 กิโลนะฮะ ทางรถไฟไปแล้วก็เห็นวัดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไป ตรงผ่านบ้านหลังเก่าผมไปถ้าใครเคยไปนะแล้วก็ตรงไปอีกเพราะผมออกไปอยู่นาแล้วเข้าไปได้นะฮะ
ถ้าพรุ่งนี้มีข่าวออกว่าบ้านนุกธนดลหาย ก็นี่แหละ ในนี้แหละ เขาก็จะไปยกบ้าน
ปื๊ด
ฮะ
FC ไปยกบ้าน แต่ว่าบ้านหลังเก่าไม่ได้อยู่ไงอยู่ในหมู่บ้าน
อ่า
ก็เลยเหมือนกับประกาศขาย แต่งงมากเลย ขายก็ไม่ได้แพงนะ แต่ทำไมไม่มีคนซื้อเลย ขายเท่าไหร่ทั้ง
ขายเท่าไหร่ครับ
40-50 ล้านหนึ่ง
อันนี้คือไม่แพงของบ้านโนนศิลาใช่ไหมครับ
ไม่ขายให้แบบย่าๆปู่ๆแถวนั้น
อ๋อ
ก็เลยขายก็เลยเลทนี้
ก็ประมาณ
40ก็งงมากเป็นเวลา1 ปีแล้วเนี่ยขายยังไม่ออกเลย40 ล้านเนี่ย
ถ้าขายออก 40-50 ล้านนี่งงกว่านี้ครับ
เนี่ยก็ขายไม่ออกก็เลยมาสร้างบ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่พอสร้างเสร็จขายเลยไหมครับ
ให้พ่อกับแม่ได้อยู่
อ๋อ
ฮะเขาว่าอะไรฮะ ซื้อบ้านต่อ20 บาท คนของไปอยู่รถไป ก็ต้องซื้อดอกเกรงใจ
เอาเขาบอกว่าพูดแล้วนะเนี่ย
ฮะ
เขาเตรียมพร้อมที่จะไปอยู่แล้ว
แต่ไปต้องไปทำความสะอาดทุกอย่างด้วยนะ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
ซึ่งเราจะพูดมากเหมือนงานอื่นๆไม่ได้ เพราะว่างานแบบนี้ มันไม่ได้อยู่กลางแจ้งหรืออยู่ที่อื่นไงอยู่ในผับมันก็ต้อง แสงสี มีแอลกอฮอล์มันก็ต้องรู้สึกว่าเมาแล้วก็สนุกสักหน่อย
ไม่ค่อยเห็นแอลกอฮอล์เท่าไหร่
มีโค้กมีโค้ก
มีน้ำเปล่าด้วยก็ได้ อ๋อโซจู
โซจูเขามีกินอยู่เหรอครับไม่มีใช่ไหมในนี้ไม่มีเอ้ามีว่ะ
โอเค ถ้างั้นก็จัดหนึ่งผลงานเพลง
จัดหนึ่งผลเอาช่วงนี้เอาผลงานเพลงของเราทั้งสองคนก่อนโชว์เพลงเราก่อน ขอเสียงให้กับพี่น้อยแบนด์เลย เบ้าขึ้นในบ้านเพลง งั้นก็ไม่ต้องพูดขึ้นเลยรอเต้นโชว์เขา ชวนเขาเต้น
ให้ทำไง สองมือขึ้นมาสูงสูง ว่า หนึ่งซิงเกิลจากนุกธนดลวันนี้นำมามอบให้กับทุกคน สวยงามมาก ถ้าอยากให้ปวดแขนต้อง สูงกว่านี้ครับ สูงกว่านี้สูงกว่านี้ เก่งมาก
กูยืมแว่นตานะเด้อกูจะได้เท่ๆ
โอเค เต้นช่วยกันร้องช่วยกัน วน อะไร โอ้ คิดว่าไม่มีใครรอเหรอครับ วนเวียนจากนุก ธนดล
ร้องเพลงของตัวเองให้ฟัง อาจจะไม่ดังมาก แต่บังคับให้ฟัง
อาจจะไม่ดังมาก แต่ยอดวิวเยอะมาก
เออ 100 ล้านเลยเหรอ
อ่ะ มันก็ไม่ถึงไง
หลายๆ ท่านนะครับ
ครับ
อันนี้พี่ๆ FC อาจจะรู้จักเราแล้วแหละ แต่ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ ที่มาเสิร์ฟ พี่ๆ บอยเสิร์ฟ คนทำอาหารในร้านนี้
ครับ
พี่ๆ ทุกๆ คนนะครับ อาจจะคิดว่านุกปายไม่มีเพลงดัง แต่อยากจะบอกว่าระดับพันล้าน
โอ้โห 1,000 ล้านวิวเลยเหรอครับ
ขอโทษครับท่านคุณชนัท ระดับพันล้านวิวนะครับพี่ๆ ครับ
อันนี้คือเพลงผมเหรอครับ
เพลงเต๊ะ เพลงลำเพลิน เอามารวมกันทั้งหมดเลย นี่ ค่ายผมเพลงดังเยอะ แต่ไม่ใช่เพลงเรา
เอ้ย แต่เมื่อกี้เราก็คือทั้งร้านนี่ร้องเสียงดังมาก
ใช่ FC เราหมด
โอ้ จะเป็นหัวแสบครับ
เขาเป็นคนหัวดี
เออ เป็นคนหัวดี หัวดี
คิดเร็ว คิดเร็ว เออเร็วเหรอครับ
อะไรนะครับ
อ๋อ ผมบอกไปมากมา
อุ้ย แต่เพลงนั้นก็ดังนะครับ
เพลงไหนครับ เพลงไหนครับ
ครับผม
เอ้า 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 อย่าบอกคู่ขนาน
เจ็บ คู่ขนาน เพื่อทำให้ใจมีแผล วันก็ไม่ออกแพ้ใจ เพลงใครวะ
เพลงมึงครับ หมอลำมาแล้ว กูเตรียมขึ้น ไม่ได้ กูตีไม่ได้ ตีไม่ได้มากขึ้นเบิดอะ เอาไหม โอ้ย อะไรกันล่ะ ห่อหมกฮวกไปฝากป้า โอ้ย เก่งจังเลย ผู้หนึ่งก็ดีท่านเก่าเพลง บักหนึ่งก็ร้องมาท่านเก่าเพลง ตบมือแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ชอบนะ ผมชอบวงการในด้อมเราว่า มันดูมีพลังดี มันดูมีมนต์ขลัง
บอย่องย่องซื้อ
ไม่ว่าเดี๋ยว
ย่องน้องซื้อ
ไม่ว่าน้องจะ ร้องผิดขนาดไหน ร้องเพี้ยนขนาดไหน ไม่ว่าจะเต้นเตลิดเปิดเปิง หรือเละเทะขนาดไหน
อันนี้ยังพอรับได้ครับ
ครับ
ยังพอรับได้นะ อันนี้คือ ถ้าเราร้องเพี้ยนหรือว่าเราร้องลืมเนื้ออะไรเงี้ยเขาตบมือให้เราเหมือนกับเป็นแรงผลักดัน แต่ในบางครั้งที่ผมเห็นนะ หยุดก่อนป่าหยุดก่อน แต่ในบางครั้งที่ได้ยินมานะ โอ้ย หล่อจังเลยลูก ลูกหล่อมากเลยอ่ะ หน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นคิ้วเอยจมูกเอยนั่นนู่นนี่ผิวพรรณเอยหล่อมากเลยอ่ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมปวดขี้ครับ ไม่ต้องไปขี้ได้ไหม ตดมากับพี่ก็หอม
เออ แต่ก็มีบางท่านที่เป็นแบบนี้เป็นแบบ
ใช่
ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะขี้ไม่ว่าจะตดอะไรก็เหม็นโอ้ก็หอมหมดเลย เออน่ารักน่าเอ็นดู
เอาพูดได้ว่าน่ารักเอา ก็ดมตดมันนะเนาะ ฮะ ผู้ใดตดหอมคอยถามดูเอา ไปมึงปวดตดไป เออแล้วนางยกไก่ไปเดี๋ยวกูล็อกมาให้
ถ้าจะเข้าด้วยครับ เดี๋ยวผมตด
ไปยางไปไก่หนึ่งแป๊ดเอากันไป ไปไป
แป๊ด
ไป เอ้ยคันเขียวแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ยตดก็หอมตดก็หอม ไปไปสิลองไปไปสิลองทำทานลองเวียงเนาะ เอ๊บเอ๊บอันนี้นะ คือ คันเขียวแล้วนะปั๊บ เจ็บเพื่อจำให้ใจแป๊ดออก
เจ็บเพื่อจำให้ใจตกตดแป๊ดเนี่ย
ไอ้บอกเลยว่าทั้งลางนะข้อขมแท้นะ
ครับ หมายถึงตดป่ะ
เห็นหลัง
ขออภัยสำหรับคนที่กำลังดื่มและกินกับข้าวด้วยนะฮะ
ครับผม คงไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว คงจะอิ่มกันแล้วแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อร่อย
อร่อย เออ
โอ้ก็จะอร่อยอยู่ที่กินเกลี้ยงหมดเลย ผลงานเพลงเร็วๆของพวกเราผ่านไปแล้ว
ค่ะ
เหลือผลงานเพลงช้าๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผลงานเพลงนี้ ก็ไม่น่าเชื่อว่าผลงานเพลงช้าของเราเนาะต่อไปใช่ไหม ไม่น่าเชื่อว่าไปปล่อยไม่กี่วันคือคนทั้งประเทศไทยร้องได้ คือเพราะมากๆเพราะมากๆทุกคนน่าจะร้องได้แน่นอนเลย
ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่ามันเพราะ อะไรมัน ถึงส่งมาแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเอาหนามาชนกันด้วย เอาหนามาชนกันเอาหนามาชนกัน
มันกับพูละสั้นโพด
มันเหมือนกัน อย่าไปมองบางสิ่งบางอย่าง อย่ามองแค่ภาพลักษณ์ภายนอกอ่ะ อย่างเช่นปั๊บ ดู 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 อันนี้ถ้าตะแกรงออกมันก็ออกเพราะมันเป็นหลอดใช่ไหม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันนี้ถ้าดูดก็ขึ้น อ่ะ มึงลองดูดสิ ขึ้นไหม อ่ะ แต่ถ้าปิดปั๊บ อันนี้ นี่ ของมึงเหมือนกัน ดู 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 ไม่ออกเหมือนกันฮะ อย่าคิดเป็นเล่นนะครับ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว น้ำก็ต้องกินทั้งเวทีเลยนะ
เดี๋ยวค่อยเอาแอลกอฮอล์เช็ดเอา
ไม่ได้ ไม่ได้ ทีมือมันยังเช็ดเลย ไอ้หลอดทำไมไม่เช็ดเนี่ย
อ่ะ มึงดูด ดู ดูด อย่ามองบางสิ่งแค่ภายนงภายนอก เป็นไงครับ
เอาน้ำเกลือมากินหรือเปล่าเนี่ย
แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือสามารถชนกันได้ อ่ะ เชียร์
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ขอสโลแกนแก้วนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้
จริงๆเขาให้เราคนละแก้ว
เอา แล้วตอนเขาให้น่ะ เขาให้อะไรข้างในไหม นะ
ถ้ากูบอกเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็นเบียร์ช้าง นมเปรี้ยวยังไงมาหาเว้า
เนี่ย แก๊งตัวตึง ตาตึง คำว่าไม่เมาจะพูดเพื่อ
เอาใช่แก๊งที่อยู่ในโทรศัพท์เมื่อวานไหม ใช่ไหม
ร้องเพลงผิดนะ
ใช่ไหม
โอ้ย
แก๊งเมื่อวานใช่ไหม มั่วคัก
โอ้โห
ให้อภัยค่ะ อันนี้จะช่วงส่งต่อผลงานเพลงช้าให้กับทุกคนนะฮะ ไหนใครที่เคยรักใครมากๆ ยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ เคยรักใครมากๆ รักจนคิดว่าเป็นห่วงเขามากกว่าตัวเอง ยกให้เขาเป็นคนของใจ เป็นสุดที่รัก ต้องมาฟังเพลงนี้ ของป๊ายปาย โอริโอ ไทยแลนด์ จุกู้ ศรีสะเกษ เจิดลูกพระเจ้า
คนบางคนเขาว่ากันว่า มันอยู่ในความทรงจำมากกว่าอยู่ด้วยกัน เช่นเดียวกับหนึ่งผลงานเพลงนี้ ในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่บางครั้งก็ยังมีที่แอบคิดถึงใครสักคนอยู่ในความทรงจำ เพลงนี้มอบให้กับทุกคนเลยครับ